สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาบอกวิธีการตั้งค่า Facebook ให้อัปโหลดรูปภาพและวิดีโอให้ชัดแบบ HD นะคะ มีใครเป็นเหมือนเราบ้างคะ เวลาโพสต์รูปหรือโพสต์คลิปวิดีโอลง Facebook ที่ไร ก็ไม่ชัดสักที ทั้งๆที่รูปในคลิป ที่เราถ่ายมันก็ชัดอยู่ แต่พอลงเฟซกลับไม่ชัดซะงั้น วันนี้มีวิธีแก้ปัญหามาฝากทุกคนค่ะ วิธีแก้นะคะก็คือให้เรากดไปที่ขีดสามขีด มุมล่างขวานะคะ จากนั้นให้เลื่อนลงมา ให้เราเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ จากนั้นให้เลือกการตั้งค่าค่ะ พอเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลื่อนมาด้านล่างจะเจอสื่อและผู้ติดต่อ แล้วจะมีตรงที่ว่าวิดีโอและรูปภาพให้เรากดไปที่ตรงนั้นค่ะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ ตรงที่ตั้งค่าวิดีโอและตั้งค่ารูปภาพ ถ้าตรงนี้ปิดอยู่นะคะ ให้เรากดเปิด อัปโหลดแบบ HD นะคะ ให้กดเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้ การตั้งค่ารูปภาพ แล้วก็อัปโหลดแบบ HD ก็ให้กดเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราอัปโหลดรูปภาพหรือว่าวิดีโอก็จะชัดแบบ HD ค่ะ กดติดตามสาระดีๆ ได้ที่ YouTube Chutinan Channel ค่ะ